สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาเปลี่ยนมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับ ของรถเวฟนะครับ หนึ่งร้อยสิบ มันจะมีกิ๊บล็อก ตัวนี้นะครับอยู่สองข้าง แบบนี้ แล้วก็จะแงะออกมานะครับ ใช้มือก็ได้นะครับ หรือถ้ามือไม่อันนี้ก็ ใช้ของงัดออกนะครับแบบนี้ แล้วก็ลูดลงด้านล่างแบบ จากนั้นนะครับมันจะมีคลิปล็อกอยู่สองข้างแบบนี้ให้ปลด มาออก มันจะเป็น สองชิ้นนะครับ ล็อกกันอยู่ มันจะออกยากนิดนึงนะครับ เอาสายไฟออกด้วยนะครับ ถ้ามันเกะกะ แล้วก็ดึงออก จากนั้นเราจะดึงมอเตอร์ปั๊มติ๊กออก นี่มอเตอร์ใหม่ที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปนะครับ มันจะมี O-ring อยู่ด้านในนะครับสังเกตด้วยแล้วก็มันจะมี ตัวแหวนพลาสติก ตัวนี้รองอยู่ก่อนนะครับก่อนที่จะเสียบเข้าไป ส่วนสายไฟนะครับก็สังเกตนะครับว่ามันสีไหนอยู่ตรงไหนนะครับถ้าใส่สลับขั้วกันมันจะหมุนผิดข้างนะครับปั๊มจะไม่ดูดนะครับ จากนั้นเราจะถอดสายไฟนะครับแล้วเราก็จะใส่มอเตอร์ปั๊มติ๊กเข้าไปใหม่นะครับลบอยู่ฝั่งด้านนอกนะบวกอยู่ด้านในนะครับ ก่อนที่เราจะใส่เข้าไปนะครับดึง โอลิงออกมาสวมด้านนอกก่อนนะครับ มันจะใส่ง่ายกว่านะครับ ตัวกรองปั๊มติ๊กตัวนี้นะครับมันมีเปลี่ยนนะครับ สองพันเก้า มันจะไม่มีตัวของแท้นะครับของแท้จะมาเป็นชุด ถ้า สองพันสิบสอง ขึ้นไปมันจะมีของแท้เปลี่ยนนะครับตัวนี้ก็ไปหาเทียบเอาตามร้านอะไหล่ทั่วไปนะครับ งั้นก็ใส่เข้าไปกับที่เดิมนะครับ เล็งตัวนี้ให้มันเข้ากันนะครับ ตัวนี้ก็จะมี เดือยสวมเข้าด้านล่างนะครับ เข้ากันแล้วก็ เลื่อนปลอกชุดนี้ขึ้นมาล็อกแบบก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว กับการเปลี่ยนมอเตอร์ปั๊มติ๊กของเวฟหนึ่งร้อยสิบไอนะครับ ครับก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปหากมีคำติชมหรือจะพูดคุยสอบถามกัน ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ ด้านล่างได้เลยนะครับสวัสดีครับ